ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แล้วจะสอนโยคะชาวต่างชาติได้เหรอคะครู อืม <coughs> เวลาที่เราสอนโยคะเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาตินะคะ เราสามารถใช้ทับศัพท์เป็นชื่ออาสนะได้ค่ะ แล้วก็มีคำศัพท์หลายตัวนะคะ ที่เราสามารถที่จะใช้ศัพท์เฉพาะของวงการโยคะได้ทำให้สื่อสารได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ ขอแค่รู้คำศัพท์เหล่านั้น อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกให้ผู้ฝึกของเรานะทำมือแบบนี้ เราจะไม่มาบอกว่าพับนิ้วนางกับนิ้วก้อยลงไป แล้วก็ยืดนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้นิ้วกลาง มันจะใช้คำเนี่ยฟุ่มเฟือยมากๆเลย เราสามารถใช้คำว่า gun your fingers ได้เลยค่ะ ถ้าบอกว่า gun your fingers นะคะ ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติก็จะเข้าใจสื่อสารได้ตรงจุดเลยนะคะ ว่าให้ทำมือเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าสนใจนะคะอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ตอนนี้เกลือกับครูบัฟนะคะ Yogaholic ค่ะ เราเปิดคอร์สนะคะ ภาษาอังกฤษสำหรับครูโยคะค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เรียนสดผ่านซูมนะคะ แปด ชั่วโมงด้วยกัน เรียนแล้วนะคะ เราจะมีใบ cert จาก Yoga Alliance หรือว่า วาย เอ ให้ด้วยนะคะ จะเริ่มคลาสแรกวันเสาร์นี้แล้วนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักเกลือมาได้เลยที่ ไลน์ โอ เอ Satikuson Yoga ค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะสำหรับคนที่สมัครมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย